สวัสดีครับ อันนี้เป็น งานตะกั่วนะครับ เป็นเนื้อตะกั่ว หล่อใหม่นะครับ ถ้าต้องการให้เป็น เก่าๆแบบนี้นะครับ เรามีน้ำยานะครับ ใช้ตัวนี้ ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ นี่นะฮะ ตะกั่วใหม่ๆก็จะใหม่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็แช่น้ำยาเลยครับ ลองลองใช้ตัวนี้ดู พอแช่ไปมันก็จะเริ่มดำ นะ นะครับ จะค่อยๆดำขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ครับ อันนี้นะฮะ ดำ สนิทนะครับ ตะกั่วดำ ดำออกแนวเก่าครับ ครับ สนใจสอบถามได้นะครับ